ถัดมาครับมาดูกันต่อในส่วนของ examples in the results ครับตัวอย่างในเรื่องของผลนะครับเขาบอกว่าไงครับ If James hadn't stopped to tie his shoe นะครับ he would have been crossing the street when the car ran the red light นะครับถ้าเจมส์แต่เขาไม่ทำการหยุดเพื่อที่ทำการผูกเชือกรองเท้าของเขา he would have been crossing นะครับเขาคงจะข้ามถนนไปแล้วนะครับ ตอนที่มีรถนั้นทำการวิ่งฝ่าไฟแดงมานะครับ If you had gone to their house last night นะครับ Bob would have been reading the newspaper. Nancy would have been talking on the phone, and the kids would have been watching TV. They always do the same things นะครับ ถ้าคุณได้ไปที่บ้านของพวกเขาเมื่อคืนนี้ คุณก็จะเห็นบ๊อบนั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ แนนซี่ก็จะพูดคุยทางโทรศัพท์อยู่ และเด็กๆก็จะนั่งดูทีวีกันอยู่ เพราะพวกเขามักจะทำอย่างนี้เป็นสม่ำเสมอนะครับแบบเดิมๆอยู่เสมอนั่นเอง ถัดมาครับ Terry's plane arrived ahead of schedule นะครับ เครื่องบินของ Terry มาถึงก่อนกำหนดการนะครับ If I hadn't decided to go to the airport early, she would have been waiting there for more than 20 minutes before I arrived นะครับ ถ้าผมไม่ตัดสินใจว่านะจะไปที่สนามบินแบบเร็วกว่าปกตินิดนึงนะครับ เธอคงจะต้องรอที่นั่นเป็นเวลามากกว่า 20 นาทีก่อนที่ผมจะไปถึงนะครับสังเกตที่ข้อนี้นะครับ would have been waiting นะครับ เป็นเงื่อนไขนะครับ At the travel agency yesterday นะครับที่ตัวแทนการท่องเที่ยวเมื่อวานนี้นะครับ I waited for more than an hour for somebody to help me นะครับผมรอเพื่อรับการช่วยเหลือจากใครสักคนเนี่ยมากกว่า 1 ชั่วโมงเลย Finally, I got up and left นะครับฉันก็เลยลุกขึ้นแล้วก็เดินจากไปนะครับ If I hadn't decided to leave, I would have been sitting there forever นะครับถ้าผมไม่ตัดสินใจที่จะออกมานะผมคงจะนั่งอยู่นั่นตลอดไปเลยนะก็คือนานทั้งวันไม่มีใครมาช่วยนั่นเองนะครับก็เป็นรูปแบบของประโยคเชิง conditional นะเป็นเงื่อนไข ซึ่งรูปแบบก็จะแตกต่างกันไปครับ เป็นเงื่อนไขที่เป็นข้อเท็จจริง บอกข้อเท็จจริงทั่วไป หรือบอกเป็นอนาคต หรือเอาอดีตมาเล่าให้ฟังก็พิจารณาเลือกใช้ให้เหมาะสมนะครับและนั่นนำมาสู่ practice 1 นะครับเขาบอกว่าให้การจับคู่ประโยคกับความหมายที่เหมาะสมนะครับ ซึ่งความหมายนะครับจะอยู่ทางด้านหน้าถัดไปนะครับ เป็นลักษณะของเป็นคำอธิบาย ตัวแรกนะครับ A เป็น conditional sentence นะครับ มีทั้งหมด 9 ประโยค และ meaning นั่นก็คือเป็นลักษณะคำอธิบายว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่สอดคล้องกับซึ่งแน่นอนครับว่าคุณต้องอ่านรูปประโยคก่อนว่าสถานการณ์นะมันเป็นการบอกเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เป็นปัจจุบันเป็นข้อเท็จจริง หรือเป็นอดีตหรือเป็นอนาคตนั่นเองนะครับผมจะแปลให้ก่อนนะครับเพื่อความเข้าใจในการรูปประโยคนะครับ If I were Tony, I would marry her นะครับถ้าผมเป็นโทนี่ผมจะแต่งงานกับเธอ ข้อ2ครับ I would go with Tony if I were there ผมจะไปกับโทนี่ถ้าหากผมอยู่ที่นั่นนะครับข้อ 3 ครับ I wouldn't phone Lucy if I were Tony นะครับผมจะไม่โทรหาลูซี่หรอกถ้าผมเป็นโทนี่นะ ข้อ 4 ครับ If it rains this evening, Tony and I will not go out for dinner นะครับถ้าฝนมันตกเย็นนี้นะ ผมกับโทนี่จะไม่ไปทานอาหารเย็นกันข้างนอกนะครับ ข้อ 5 ครับ Tony will come to see you this weekend if you don't get angry with him. โทนี่เขาจะมาพบคุณในสุดสัปดาห์นี้ถ้าคุณไม่ไปโกรธเขาซะก่อนนะครับ ข้อ 6 ครับ If Tony and I fail this course, we must take the new one this summer นะครับ ถ้าผมและโทนี่นะครับตกในวิชานี้นะครับ พวกเราจะต้องทำการเรียนใหม่ในช่วงซัมเมอร์ฤดูร้อนนี้นั่นเอง If it hadn't rained last night นะครับ Tony and I would have gone out for dinner นะครับ ถ้าเมื่อคืนนี้ฝนไม่ตกนะครับ ผมกับโทนี่ก็คงจะออกไปทานอาหารเย็นกันแล้วข้างนอกนะครับ Tony would have come to see you last weekend if you hadn't gotten angry with him นะครับ โทนี่คงจะมาหาคุณเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ถ้าคุณไม่ไปโกรธเขาซะก่อนนะครับ และข้อ 9 ครับ If Tony hadn't been sick, he wouldn't have gone to see the doctor yesterday นะครับ ถ้าโทนี่เขาไม่ป่วยเขาคงไม่ไปหาหมอหรอกเมื่อวานนี้นะครับนี่เป็นเงื่อนไขที่เป็นประโยคเงื่อนไขนะครับ ทีนี้ก็ต้องมาดูความหมายครับ A ครับ It's possible that Tony will come to see you this weekend นะครับเป็นไปได้ว่าโทนี่จะมาหาคุณสุดสัปดาห์นี้นะครับ B ครับ Tony went to see a doctor yesterday because he was sick นะครับโทนี่ไปหาหมอเมื่อวานนี้เพราะเขาป่วย C ครับ I cannot marry her because I'm not Tony นะผมแต่งงานกับเธอไม่ได้ผมไม่ใช่โทนี่นะครับ It's possible that Tony and I will fail this course เป็นไปได้ที่ผมกับโทนี่จะต้องตกในวิชานี้นะครับ I'm not Tony and he phoned Lucy last night ผมไม่ใช่โทนี่นะและเขาก็โทรหาลูซี่เมื่อคืนที่ผ่านมานะ I cannot go with Tony because I'm not there right now นะครับผมไม่สามารถไปกับโทนี่ได้เพราะตอนนี้ผมไม่ได้อยู่ที่นั่นนะครับ It's possible to rain this evening นะเป็นไปได้ที่มันจะมีฝนตกเย็นนี้นะครับ It rained last night, so Tony and I didn't go out for dinner นะครับเมื่อคืนนี้ฝนตก ดังนั้นผมและโทนี่จึงไม่ได้ออกไปทานอาหารข้างนอก Tony didn't come to see you last weekend because you got angry with him โทนี่ไม่ได้มาหาคุณเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วเพราะคุณไปโกรธเขานะครับ ก็จับคู่ให้เหมาะสมครับระหว่างตัวโจทย์ทั้งหมดกับตัวเลือกดังนั้นมาสู่ activities 2 ครับนะ present real conditional and present unreal conditional นะครับ ดูสถานการณ์ไหนจะเป็น real ตัวไหนเป็น unreal นะครับ ซึ่งก็แน่นอนครับรูปแบบของกริยามีมาให้ แต่ต้องดูว่าจะเป็นรูปแบบไหนนะครับผมจะแปลให้ลักษณะของ Michael กับ Sharon คุยกันนะครับ I'm having some problems at work นะ and I was wondering if you might be able to give me some advice ครับผมมีปัญหาที่ทำงานนะครับผมอยากทราบว่าคุณอาจจะสามารถให้คำแนะนำได้นะครับเชรอนบอกว่าไงนะครับ Sure, what's the problem นะปัญหาคืออะไรล่ะนะครับ The computer sales business is more difficult than I thought นะครับธุรกิจการขายคอมพิวเตอร์มันเริ่มยากขึ้นกว่าที่ผมคิดเลยนะครับ When customer comes in to look at the new computer models, they often ask me which model they should buy นะครับ นั่นคือเมื่อมีลูกค้าเข้ามาดูคอมพิวเตอร์ใหม่ในร้านในรุ่นใหม่ๆเนี่ยพวกเขามักจะถามว่ารุ่นไหนที่เขาควรจะซื้อนะครับ If they ask me to suggest a model ถ้าเขาขอให้ฉันแนะนำสักรุ่นนะครับ I'm usually quite honest with them ฉันค่อนข้างที่จะซื่อสัตย์กับพวกเขานะครับ Most computer users don't need a very advanced computer. They just need a basic model which they can use for word processing, bookkeeping and internet access นะครับ เพราะว่าผู้ใช้คอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่ไม่ได้ต้องการคอมพิวเตอร์ระดับรุ่นใหม่ๆ หรือขั้นสูงมากนักนะครับเขาใช้เพียงแค่ทำเป็นword processor คือพิมพ์งานนะครับ เก็บหนังสือแล้วก็ทำการเข้าสู่อินเทอร์เน็ตนะครับ If I am honest and I recommend one of the cheaper models นะครับ my boss get angry at me นะครับ ถ้าผมซื่อสัตย์แล้วก็แนะนำรุ่นที่ถูกๆ หัวหน้าก็จะโกรธผมนะครับ He always said that a good salesperson can convince a customer to buy one of the more expensive advanced models นะครับ เขาบอกว่าพนักงานขายที่ดีจะต้องสามารถโน้มน้าวให้ลูกค้าซื้อคอมพิวเตอร์ที่มีราคาแพงกว่ารุ่นที่มันทันสมัยกว่าใหม่กว่า I don't really feel comfortable doing that. ผมไม่รู้สึกสบายใจนักนะที่จะทำสิ่งนั้น ถัดมานะครับ What would you do in my situation? คุณจะทำยังไงในสถานการณ์ของผม Isn't it wrong to make them buy something which they don't need? นะครับ มันไม่ใช่สิ่งที่ผิดเลยที่ทำให้พวกเขาต้องซื้อบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ ชารอนตอบว่าไงครับ I think you should help your customer make an intelligent decision นะครับ คุณควรที่จะช่วยให้ลูกค้าของคุณนั้นทำการตัดสินใจอย่างชาญฉลาดนะครับ If I be you ถ้าฉันเป็นคุณนะ I educate the customer นะครับ ฉันจะให้ความรู้กับลูกค้านะ I teach them how to make a good decision by themselves นะครับจะสอนให้เขาทำการตัดสินใจอย่างชาญฉลาดด้วยตัวเขาเองนะครับ I not make the decision for them นะครับฉันจะไม่ทำการตัดสินใจให้กับพวกเขานะครับ When customer asks a question, answer it honestly นะครับ เมื่อลูกค้าถามคำถามก็ตอบไปอย่างซื่อตรงนะครับ You don't need to lie to the customer นะคุณไม่จำเป็นต้องโกหกพวกเขา You don't need to make the decision for them และคุณไม่จำเป็นต้องตัดสินใจให้กับเขาด้วยนะครับไมเคิลถามต่อครับ When I sell an inexpensive computer to a customer, my boss complained that I'm not trying hard enough. What would you tell him? นะครับ ตอนที่ผมขายคอมพิวเตอร์ที่มันราคาไม่ค่อยแพงให้กับลูกค้า my boss หัวหน้าผมก็จะบ่นว่าผมไม่พยายามมากพอนะครับ คุณจะอธิบายเขาคุณจะบอกเขาอย่างไรดีนะครับชารอนบอกว่า If I be in your situation นะครับ ถ้าฉันอยู่ในสถานการณ์ของคุณนะครับ ฉันนะ I tell him that I wasn't comfortable forcing customer to buy product which they don't need นะครับ ฉันจะบอกว่าฉันไม่รู้สึกสบายใจนะกับการที่จะบังคับให้ลูกค้าซื้อผลิตภัณฑ์ที่พวกเขาไม่ต้องการนะครับ Tell him that you don't want to lie to honest people นะครับ บอกเขาว่าพวกคุณไม่อยากจะโกหกกับบุคคลที่ซื่อสัตย์ต่างๆนะ and that you want to provide them the good service นะและคุณอยากก็ให้บริการที่ดี Remind him that when customer get good service, they return to store and spend more money นะครับ และเตือนเขาว่านะเตือนผู้จัดการว่าเมื่อลูกค้าได้รับบริการที่ดี พวกเขาจะกลับมาที่ร้านแล้วก็จ่ายเงินมากขึ้น ไมเคิลตอบว่าครับ I think that's a great idea. น่าเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมมาก He might change his mind if I say that to him. เขาอาจจะเปลี่ยนใจได้ถ้าหากฉันพูดแบบนั้นกับเขานะ Maybe he realized the good services is the most important thing to customers นะครับบางทีนะครับเขาอาจจะตระหนักได้ว่าบริการที่ดีเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับลูกค้านะครับ And of course แน่นอนนะ I feel much more comfortable if I am able to be honest with the customer. Thanks for your advice. นะครับผมคงรู้สึกสบายใจขึ้นมากนะครับ ถ้าหากผมจะสามารถซื่อสัตย์ได้กับลูกค้าของผม ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะครับ ก็เลือกเติมให้เหมาะสมครับสถานการณ์ต่างๆที่พูดทั้งหมดนี้นะครับ ตัวไหนควรเป็นสถานการณ์แบบไหนนะครับ เป็น real หรือ unreal นะครับ เป็น present หรือเป็น past หรือเป็น future นะครับ เลือกให้เหมาะสม ถัดมาครับ activity 3 present unreal conditional นะครับสถานการณ์ปัจจุบันแต่เป็น unreal นะครับ ควรจะใช้โครงสร้างตามที่เห็นนะครับ ลงไปให้เหมาะสมนะครับ มีคำกริยามาให้ครับ Did you hear about the guy who won $180 million in the lottery? นะครับ คุณได้ยินข่าวนะเกี่ยวกับผู้ชายคนที่ถูกลอตเตอรี่ล้านดอลลาร์สหรัฐไหมนะครับ That one is not me นะคนคนนั้นไม่ใช่ฉันหรอกนะครับ But if I win that much money แต่ถ้าฉันถูกลอตเตอรี่ขนาดนั้นนะครับ I quit my job the next day. ผมจะลาออกจากงานในวันถัดไปเลยนะ I travel around the world จะเที่ยวทั่วโลก I stay in the most luxurious hotels นะครับจะพักในโรงแรมที่มันหรูหราที่สุดเลยนะครับ If I want anything ถ้าฉันอยากได้อะไร I buy it. ฉันซื้อมัน If I see a beautiful Mercedes that I wanted, I buy it. ถ้าฉันจะไปเจอรถ Benz Mercedes สวยๆสักคันที่ฉันต้องการ ฉันก็จะซื้อมันนะครับ If I want to stay in a beautiful hotel and the hotel be full, I buy the hotel and make them give me a room นะครับ ถ้าฉันอยากจะพักที่โรงแรมสวยๆและโรงแรมนั้นมันเต็มนะ ฉันจะซื้อโรงแรมเลย แล้วก็ทำให้พวกเขาหาห้องให้ฉันนะครับ I could do anything in the world if I had $180 million นะครับ ฉันจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเลย ฉันสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ ถ้าหากว่าฉันมีเงินถึง 180 ล้านเหรียญสหรัฐ Oh, I'm starting to sound a little materialistic นะครับ โอ้ ฉันเริ่มต้นเป็นคนที่เหมือนกับจะจับที่วัตถุแล้วนะครับ Well, I do good thing with the money as well นะครับ ฉันทำเรื่องดีๆเกี่ยวกับเงินได้ด้วยเหมือนกันนะนะครับ If anybody need help เนี่ยถ้าใครสักคนต้องการความช่วยเหลือนะครับ I give them some money to help them out. ฉันจะให้เงินเพื่อช่วยพวกเขานะครับ I donate money to charities นะครับ จะบริจาคเงินให้กับองค์กรการกุศลนะครับ I give money to help support the arts นะครับ ผมจะช่วยเงินให้เงินเพื่อสนับสนุนด้านงานศิลปะนะครับ If I win that much money ถ้าผมชนะเงินรางวัลหรือถูกเงินรางวัลเยอะขนาดนั้นนะ I wouldn't keep it for myself. ฉันจะไม่เก็บไว้คนเดียวหรอกนะ I help as many people as possible. จะช่วยคนให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับก็จากสถานการณ์เหล่านี้เติมให้เหมาะสมครับว่าควรจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราเบรกสักครู่ครับ เรากลับมาต่อในส่วนของ activity 4